ผมชื่อธันวาครับ แต่งงานกับภรรยาอยู่ด้วยกันมา4 ปีแล้วครับ แต่เรายังไม่เคยมีลูกด้วยกัน อรนุชแฟนของผม เธอยังไม่พร้อมครับ ที่จะมีลูกอีกอย่าง เธอก็ไม่ค่อยแข็งแรงครับ เธอมีปัญหาเกี่ยวกับมดลูก และค่อนข้างที่จะมีลูกยากด้วยครับ ส่วนตัวผมก็ตามใจเธอครับ พี่ทันคะ มีอะไรล่ะนุช คือว่าน้องสาวของนุชค่ะ ยายนีค่ะ เขาจะกลับมาจากเมืองนอก และจะมาขอพักที่บ้านเราค่ะ พี่ทันจะว่ายังไงบ้างคะ แล้วแต่นุชเลยจ้า แล้วเขาจะมาอยู่กี่วันล่ะ คงจะสักพักนะคะ ยายนีเขาเพิ่งเลิกกับแฟนเขาค่ะ แล้วเขาคงจะมาหางานทำที่ไทยด้วยค่ะ พี่ทันไม่มีปัญหานะคะ ไม่หรอกจ้ะ ญาตินุชก็เหมือนกับญาติของพี่ อะไรที่เราพอจะช่วยได้ พี่ก็ยินดีนะ ขอบคุณมากนะคะพี่ทัน ทัศนีเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องของภรรยาผมครับ เขาเพิ่งเลิกลากับแฟนต่างชาติ ก็เลยกลับมาเมืองไทย และก็มาพักอยู่ที่บ้านผมนี่แหละครับ พี่นุชอยู่ไหนคะเนี่ย นี่มาถึงหน้าบ้านพี่แล้วนะคะ นี่ ตอนนี้พี่อยู่ซูเปอร์มาร์เก็ตจ้ะ เดี๋ยวนี้เปิดประตูเข้าไปได้เลยนะจ๊ะ ไม่นานเดี๋ยวพี่ก็จะกลับแล้วจ้ะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะจ๊ะหวัดดีจ้ะ ฮัลโหลค่ะพี่ทัน ว่าไงนุช วันนี้พี่ทันกลับมาเร็วๆนะคะ นุชซื้อกับข้าวมาทำเยอะแยะเลยค่ะ มีของโปรดพี่ทันด้วยแหละ เอ เป็นวันอะไรนะ นุชถึงอยากทำกับข้าว ก็ยายนีกลับมาแล้วค่ะ มาถึงบ้านเราแล้วค่ะ อ๋อ งั้นเหรอ พี่ทันมาไวๆนะคะ จ้ะ เดี๋ยวพี่รีบเคลียร์งาน แล้วเดี๋ยวไปจ้ะ พี่นุชบ้านน่าอยู่จังเลย แฟนพี่นุชนี่รวยมากเลยเนาะ ก็พี่ทันเขาเป็นคนขยันทำงาน พี่ทันเขาซื้อบ้านหลังนี้ให้เป็นเรือนหอ และโอนให้เป็นชื่อพี่ โห ดีจัง พี่นุชนี่ โชคดีจังเลยเนาะ นี่อยากเห็นแฟนพี่นุชแล้วสิ เดี๋ยวก็คงจะมาแล้วล่ะจ้ะ พี่นุชดีเนาะ อยู่แต่บ้าน ไม่ต้องทำงานอะไร พี่ทันเขาอยากให้พี่เป็นแม่บ้านมากกว่าทำงานนะจ๊ะ พี่เลยไม่ได้ไปทำงานที่ไหน คอยทำอาหารให้ผัวอยู่ที่บ้านว่างั้นเหอะ พอถึงเวลานอนก็คอยทำหน้าที่บนเตียง พูดอะไรแบบนี้ นี่ จะอายอะไรล่ะพี่นุช อ่ะรถพี่ทันมาแล้วเดี๋ยวพี่มานะ พี่ทันนุชช่วยถือค่ะ อ้าวนุชน้องสาวของนุชมาแล้วเหรอ ค่ะพี่ทัน นี่มานี่สิ นี่พี่ทันแฟนของพี่ สวัสดีค่ะพี่ทัน เห็นพี่นุชพูดถึงพี่ทันบ่อยๆพี่ทันตัวจริงหล่อกว่าในรูปอีกนะคะเนี่ย โอ้โห คงไม่ขนาดนั้นหรอกครับ งั้นเราเข้าบ้านกันดีกว่าค่ะนุชเตรียมกับข้าวไว้แล้วค่ะไปค่ะพี่ทัน วันแรกที่ผมได้เจอทัศนี ผมก็รู้เลยครับว่าเธอไม่ธรรมดา เธอเป็นผู้หญิงสวยแต่งตัวทันสมัยชอบพูดตรงๆครับ พี่นุชทำกับข้าวเองทุกวันเลยเหรอคะ ก็ส่วนใหญ่จะทำเองบางวันพี่ทันก็พาไปกินข้าวข้างนอกบ้างจ้ะ ดีจังเลยนะคะแบบเนี้ยพี่ทันก็กลับบ้านตรงเวลาไม่มีทะเลถลายแน่จริงไหมคะพี่ทัน และวันแรกที่นีน้องสาวของนุชภรรยาผมมาอยู่ที่บ้านของผมขณะที่ผมกำลังเดินลงมาจากชั้นบน เพื่อที่มาหากาแฟดื่ม ผมก็ได้มาเจอกับทัศนี พี่ทัน นีมาหาน้ำดื่มนะคะ พี่ทัน พี่ว่า จะมาหากาแฟดื่มอะ เหรอคะเดี๋ยวนี้ทำให้นะคะ ไม่เป็นไรหรอกจ้ะเดี๋ยวพี่จัดการเองดีกว่า ไม่ต้องเกรงใจนี่หรอกค่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวนี้ทำให้ ตกลงผมเลยต้องรอให้เธอชงกาแฟให้ครับ ทั้งที่อยากจะขึ้นไปข้างบนเร็วๆ เพราะผมอยู่กับเธอ2 ต่อ 2ถ้านุชลงมาเห็นก็คงจะไม่ดีแน่ เพราะนี้เธอใส่ชุดนอนกระโปรงทั้งบางและสั้นมากเลยครับ และเธอก็ดูมั่นใจมากๆเพราะเวลาที่เธอเจอผมเธอก็ไม่ได้ตกใจอะไร ระหว่างที่เธอชงกาแฟให้ผมอยู่เธอทำช้อนตกครับ เธอก้มลงไปเก็บเป็นจังหวะที่ผมหันไปมองพอดีครับ เสื้อชุดนอนสีขาวของเธอ คอกว้างเวลาที่เธอก้มลงไป มันชัดมากเลยครับ ผมนี่หัวใจหล่นลงมาตะปุ่มเลยครับ หลังจากที่ผมได้กาแฟจากเธอ ผมก็ขึ้นไปข้างบนทันทีครับ ผมเข้าไปทำงานในห้องทำงานของผมเพื่อไปดื่มกาแฟ แต่ก็ยังนึกถึงเหตุการณ์เมื่อสักครู่ ทั้งขาอ่อนขาวๆทั้งหน้าอกมหึมา ของน้องเมียผม มันอยู่ในสมองของผมด้วยครับ มันทำให้ผมมีอารมณ์ขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก ผมรีบเก็บงานปิดโน้ตบุ๊กแล้วเข้าห้องนอนไปหาอรนุชภรรยาของผมทันที ผมเห็นนุชนอนหลับอยู่ครับ ในใจก็ไม่อยากกวนเธอ เพราะอยากให้เธอพักผ่อน แต่มันมีอารมณ์ครับ หลังจากที่ผมได้เจอกับนีมา ผมเลยเข้าไปกอดนุช พี่ทันทำงานเสร็จแล้วเหรอคะ เสร็จแล้วจ้า คืนนี้พี่ขอนะ โอ๊ยพี่ทันน่ะอย่าค่ะ นุชง่วงค่ะ เพลียมากด้วย แต่พี่อยากนี่ ขอพี่นะนุช พี่ทันไม่เอาค่ะ นุชง่วงมากเลยพรุ่งนี้แล้วกันนะคะ และแล้วผมก็อดจนได้ครับ นุชเธอง่วงมากครับ ถ้าเธอง่วงก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ ทำไงได้ล่ะครับ ผมก็เลยเข้าห้องน้ำไปช่วยตัวเองครับ ช่วยตัวเองไปด้วย ก็นึกถึงอกขาวของน้องเมียครับ มีอยู่วันหนึ่งครับ นีเขาจะต้องไปสมัครงานข้างนอก นุชเลยขอร้องให้ผมพานีไปด้วยครับ เพราะงานที่นีจะไปสมัครอยู่ไม่ไกลจากตึกที่ผมอยู่ ผมนั่งรถกับเธอไปด้วยกัน2 ต่อ 2 เธอไม่เหมือนใคร แม้กระทั่งนุช เธอพูดจาอ่อนหวานออดอ้อน ดูเป็นผู้หญิงมีเสน่ห์แบบให้ชวนหลงไหล นี่ขอบคุณพี่ทันมากนะคะที่พานีมาส่ง เสียเวลาพี่ทันเลยนะคะเนี่ย ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ ถ้ามีอะไรก็โทรหาพี่ได้นะ ถ้าพี่ไปรับได้ก็จะไปรับ ไม่เป็นไรหรอกค่ะเกรงใจพี่ทัน เดี๋ยวนี้เรียกแท็กซี่กลับไปเองได้ค่ะ จ้ะพี่ไปละ หลังจากที่ผมส่งเธอและผมก็ขับรถไปทำงานครับ แต่วันนี้นีเธอไม่ได้โทรหาผมครับเพราะเธอคงสมัครงานเสร็จแล้วก็กลับไปบ้านแล้วครับ ผมเลิกงานปกติก็กลับบ้าน จอดรถเสร็จผมเข้าบ้านไป เห็นนีนอนเล่นโทรศัพท์อยู่ที่โซฟาห้องรับแขก เธอใส่กางเกงขาสั้นมากครับ เห็นขาขาวๆ ผมเลยรีบเดินผ่านไป ไปหานุชครับ นุชทำกับข้าวอยู่ในครัวครับ มาแล้วเหรอคะพี่ทัน เหนื่อยไหมคะทำงาน ไม่หรอกจ้ะ เห็นหน้าเมียก็หายเหนื่อยแล้ว ปากหวานจังนะคะพี่ทันเนี่ย ก็หวานกับเมียนี่แหละจ้า ไม่เอาค่ะพี่ทัน เดี๋ยวนี้มาเห็น ถ้างั้นก็ไปข้างบนกันนะ กับข้าวยังไม่เสร็จเลยค่ะพี่ทันน่ะ พี่ทันไปอาบน้ำก่อนดีกว่าค่ะ จะได้มากินข้าวด้วยกัน จ้ะ งั้นพี่ไปอาบน้ำก่อนนะ ระหว่างผมเข้าไปอาบน้ำในห้องนอนของผม ผมออกมาจากห้องน้ำก็ต้องตกใจครับ เพราะเจอนีอยู่ที่ห้องของผม ผมใส่ผ้าขนหนูผืนเดียวออกมาครับ ขอโทษนะคะพี่ทันที่ทำให้ตกใจ พอดีนีมาหาชุดว่ายน้ำของพี่นุชนะคะ นียืมชุดพี่นุช จะเอาไปว่ายน้ำอะค่ะ เห็นพี่นุชบอกว่าอยู่ในห้องค่ะ นีเลยไม่รู้ว่าพี่ทันก็อยู่ในห้องค่ะ อ๋อเหรอ พี่ทันพอจะรู้ไหมคะ ว่าชุดว่ายน้ำของพี่นุชอยู่ตรงไหน ช่วยนีหาหน่อยสิคะ คงอยู่ในตู้ของเขานั่นแหละครับ อ๋อนี่ไงคะเจอแล้วค่ะ พี่ทันว่า นีจะใส่ได้ไหมคะ ก็นุชกับนีก็ตัวเท่าๆกันเนาะน่าจะใส่ด้วยกันได้ ใช่ค่ะ พี่นุชกับนีตัวเท่าๆกัน บางอย่างก็ใช้ด้วยกันได้ค่ะ จริงไหมคะพี่ทัน งั้นนีขอตัวไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ ผมไม่คิดเลยนะครับว่านีจะกล้าพูดแบบนี้ บางอย่างก็ใช้ด้วยกันได้ ผมนี่คิดเยอะเลยครับ ผมสังเกตหลายๆครั้งนีพยายามที่จะใกล้ชิดผม และเหมือนเขาจะให้ท่าผมด้วยครับแต่ผมก็ไม่อยากทำผิดกับนุช ผมเดินไปข้างล่างผ่านสระว่ายน้ำ เห็นนีเธอว่ายน้ำอยู่ครับ แต่ก็ไม่ได้เดินไปใกล้มากครับ แค่ผ่านแล้วก็มอง แต่เธอกลับเรียกผมครับ พี่ทันคะพี่ทันเดี๋ยวก่อนค่ะพี่ทัน มีอะไรเหรอนี ขานีค่ะเหมือนตะคริวจะกินค่ะ แล้วขึ้นมาไหวไหม ไม่ไหวค่ะพี่ทัน งั้นนีเกาะบันไดไว้ก่อนนะ ตัวของเธอเกาะอยู่ที่บันไดทางลงสระว่ายน้ำครับแต่ตัวเธอขึ้นไม่ได้เพราะเธอบอกว่าเป็นตะคริวที่ขา ผมมองหานุชเผื่อนุชจะอยู่แถวนี้แล้วจะได้ลงมาช่วยกัน ผมพยายามเรียกนุชครับ นุชนุชนุชมาดูนีหน่อยตะคริวกิน พี่นุชไม่อยู่หรอกค่ะพี่ทัน อ้าวไปไหนเหรอครับ ไปซื้อส้มให้นีที่หน้าปากซอยค่ะ พอดีนีอยากกินน้ำส้มคั้น พี่นุชเลยอาสาไปซื้อให้ พี่ทันช่วยนุชก่อนสิคะ นี่นุชจะไม่ไหวแล้วนะคะเนี่ย ได้ได้ส่งมือมา เดินไหวไหม ไม่ไหวค่ะพี่ทันอุ้มนีไปนั่งตรงโน้นหน่อยสิคะ พี่ว่าลองค่อยๆเดินไปดีกว่าเนาะเดี๋ยวพี่พยุงช่วยแล้วกัน โอ๊ยยิ่งเดินมันก็ยิ่งเจ็บค่ะพี่ทัน สรุปผมเลยต้องอุ้มเธอไปนั่งที่โต๊ะครับแต่โชคดีที่ไม่มีใครเห็น โดยเฉพาะนุช ซึ่งถ้านุชมาเห็นมันคงไม่เหมาะครับ ตอนที่ผมอุ้มเธอมันก็รู้สึกเหมือนกันนะครับ กายสัมผัสกาย พอผมอุ้มเธอเธอกอดตอบเลยครับ แบบนี้ผมจะอดใจไหวไหมครับเนี่ย นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่นี้เธอพยายามที่จะใกล้ชิดผม และมีอยู่วันหนึ่งครับ วันที่ผมทำงานอยู่ในห้องทำงาน ผมมีงานด่วนต้องเคลียร์ให้เสร็จก็เลยทำงานจนดึก นีเดินมาหาผมครับ เธอบอกว่าเธอนอนไม่หลับ แล้วเธอก็ถือกาแฟมาให้ผมครับ แต่ผมบอกเธอว่าเพิ่งกินไปครับ ดื่มอีกแก้วคงไม่ไหวแน่ ผมเลยไม่ได้ดื่มกาแฟของเธอครับ เธอก็ชวนผมคุยเรื่องโน้นเรื่องนี้ไปเรื่อยครับ วันนี้เธอใส่ชุดนอนกางเกงขาสั้น เสื้อสายเดี่ยว ลูกไม้สีครีม เป็นผ้ามันครับ เธอก็ทำเป็นเดินดูโน่นดูนี่ในห้องทำงานของผมครับ แล้วก็เดินมาวนอยู่ใกล้ๆผม พี่ทันทำงานดึกๆแบบเนี้ย ก็ไม่มีเวลาให้พี่นุชสิคะ แบบเนี้ยพี่นุชเขาจะเบื่อเอานะคะ อ๋อ ไม่หรอกครับ เพราะพี่ต่อให้ทำงานดึกยังไง พี่ก็ไหวครับ แหม ไม่ถ่อมตัวเลยนะคะพี่ทันเนี่ย นี่อยากพิสูจน์เสียแล้วสิคะ เธอพูดจบเธอก็ก้มตัวมาที่หลังผมในขณะที่ผมนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานครับ แล้วเธอก็ยื่นหน้ามาใกล้ๆหน้าของผม จนหน้าของเธอมาชนที่แก้มของผม เราก็ต่างมองหน้ากันครับ เธอยื่นหน้าเข้ามาจูบปากผมก่อนครับ ต่อจากนั้น ผมไม่คิดอะไรแล้วครับ ในเมื่อเธอให้ท่าขนาดนี้แล้ว ผมจูบเธอตอบ แล้วลากเธอไปตรงมุมชั้นหนังสือที่มีพื้นที่กว้างพอที่จะนอนร่วมกิจกรรมกันกับเธอได้ถนัดหน่อย ของใหม่กินใหม่มันตื่นเต้นไม่เบาเลยครับ ทัศนีเธอไม่ธรรมดาจริงๆลีลาเธอสุดยอดเลยครับ เหมือนว่าเธอคงขาดมานานแล้ว เธอเลยปลดปล่อยอารมณ์ได้สุดๆเราเปลี่ยนกันทั้งรับและลุก จนแทบหมดแรงไปกันเลยทีเดียวครับ พอเสร็จภารกิจ ผมกับนีก็แยกย้ายกันครับ ผมรีบเข้าห้องนอนไปอาบน้ำครับ เดินเข้าไปในห้อง เห็นนุชนอนหลับอยู่ ในใจยังรู้สึกผิด มันเป็นอารมณ์ชั่ววูบจริงๆครับ หลังจากนั้นมา ผมก็ไม่อยากทำแบบนี้อีก แต่นีเธอก็พยายามจะเข้าหาผมครับ และผมก็พลาดท่าเธอจนได้อีกครั้งครับ คราวนี้ไม่ใช่ที่บ้านครับ เอานี ขออาศัยรถพี่ทันกลับบ้านหน่อยนะคะ พอดีนีมาธุระแถวนี้ค่ะ ก็เลยลองมาหาพี่ทันดู เผื่อพี่ทันยังไม่ได้กลับบ้าน ขอนีติดรถกลับบ้านด้วยนะคะ ผมไม่ได้พานีกลับบ้านครับ แต่ผมพาเธอไปโรงแรมม่านรูด ผมโทรไปบอกกับนุชว่าวันนี้ติดลูกค้า ผมจะกลับบ้านช้าหน่อยครับ ผมมีความสัมพันธ์กับนีอีกครั้ง มีครั้งที่สองก็ต้องมีครั้งที่สามครั้งที่สี่ครับ และผมก็ต้องโกหกนุชไปตลอด จนผมรู้สึกว่านุชน่าจะสงสัยผมกับนีอยู่บ้างครับ ผมเลยอยากหยุดทุกอย่างไม่อยากทำผิดกับนุช และเริ่มคุยกับนี ว่าผมอยากหยุด ไม่อยากแอบมีความสัมพันธ์แบบนี้กับเธอแล้วครับ ตอนแรกก็เหมือนเธอจะยอมนะครับ แต่เธอบอกว่า เธอก็เป็นเมียผมอีกคนทำไมผมไม่รับผิดชอบตัวเธอบ้างเลย ผมเครียดเลยครับตอนนั้น ผมเลยตัดสินใจให้เงินเธอไป100,000 บาท เพื่อยุติความสัมพันธ์ลึกซึ้งระหว่างผมกับเธอ ซึ่งตอนนั้นเธอก็ได้งานทำแล้วด้วยครับ เธอตกลงรับเงินจากผม และตกลงกับผมว่า ความสัมพันธ์ของผมกับเธอ จะเป็นความลับตลอดไป จากนั้นมา นีก็ไม่ได้มายุ่งกับครอบครัวผมอีกครับ เธอก็ไปมีครอบครัวของเธอ ส่วนผมกับนุช เราปรึกษาคุณหมอและทำกิฟเพื่อวางแผนมีลูกกัน และผมก็ได้ลูกชายฝาแฝดด้วยกันถึง2 คน ลูกที่มาเติมเต็มให้ชีวิตของผม ให้ครอบครัวของผมมีความสุข ถึงทุกวันนี้ครับ จบบริบูรณ์ครับ ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง และเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ